เราจะมาให้อาหารปลาตะเพียนกันนะครับ
เนี่ยเมื่อก่อนนี้ไม่
นี่ครับ
โอ้โห
ได้จัดมาฐาน
นี่ครับ
ว่ายทวนน้ำน้ำปลาเนี่ย ตัวไหนที่ว่ายตามน้ำแสดงว่าไม่มีแรง
ขอโทษถ้าใส่แหวนอยู่ถอดแหวนก่อนนะคะเดี๋ยวแหวนไปตามน้ำ
ผมกลัวแว่นอาจารย์หล่น
อืม แล้วก็มา
ตรงนี้งมหิน
ไป
นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงปลา นี่นี่ ปลาตะเพียน
เมตตามุทิ กรุณาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
เคยน้อย เออนี่นี่ดูสิครับ
น้องถนอมค่ะโยนไปไกลๆเลยค่ะ ไม่งั้นทางฝั่งมันไม่ได้กินเหรอ
อ่ะพี่ปงอ่ะใส่มือเอาโรยๆอ่ะโรยไป
ตึ้ง
อืม
ครับ ครับ ทำบุญปล่อยปลานกปล่อยปลา ให้อาหารปลา
อ่ะพี่ปงนั่งลงสวยๆภาพสวยๆเอออ่ะปล่อยปล่อย
นั่งแล้วลุกไม่ค่อยขึ้นผม
ปล่อย
ครับ ครับ
อืม มันว่ายทวนน้ำได้นะปลาเนี่ยเนาะ
มันทวนน้ำอยู่แล้ว
เออ
ออกกำลังกายอย่างดีเลยเนี่ย
ใช่มันทวนน้ำมันจึงแข็งแรงมาก
ครับ
นะครับโอเคเรียบร้อยสำหรับการเลี้ยงปลาทำบุญ นะครับ
ได้บุญด้วย ปลาก็ได้กิน
บ๊ายบาย